สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสนามนะครับ พานักเรียนมาฝึกลมกดประมาณตอนนี้กดเยอะนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับริมชายหาดเนี่ยข้างในนี้กดประมาณ 70-80% เลยครับ นักเรียนยังตั้งว่าวไม่เป็นนะครับ ยังตั้งว่าวไม่ได้ ยังไม่เคยฝึก ตั้งร่มนะครับกับลม smooth แต่ว่า จะพานักเรียนมาฝึกแก้ปีกในสภาพลมกดก่อนนะครับ ถ้านักเรียนแก้ปีกในสภาพลมกดได้เนี่ย เวลาเจอลม smooth หรือว่า ลมเรียบเบา smooth เนี่ยก็จะเป็นขนมหวานไปเลย ก็เป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะ ได้เทคนิค ต่อตัวนักเรียนได้เยอะนะครับ เพราะว่าการ ในข้อความปลอดภัยในการบินเนี่ยเวลานักบินร่มร่อนนะครับหรือว่าบินพารามอเตอร์ไปบิน เจอในสภาพลมกด หรือว่าในกรณีที่ landing ฉุกเฉินนะครับ เข้าไปตามซอกพุ่มไม้นะครับ อาจจะเจอลมกดเยอะตรงนั้นถ้านักบินไม่สามารถแก้ปีกโดย natural feeling หรือว่าความรู้สึกธรรมชาติได้นะครับ จะก่อให้เกิด อันตรายต่อตัวนักบินนะครับ ลมแกว่งมาทุกทางเลยนะครับกด 80 หรือว่ากดได้เป็น 100% เลยนะเพราะว่าทิศทางลมจริงๆนะ มาฝั่งนู้นนะก้อนเมฆเคลื่อนตัวมาฝั่งนี้ แล้วเป็นลมหลังเขาหลังพุ่มไม้นะครับ กดม้วนกระจุยกระจายมาเลยนะ นักเรียนก็จะฝึก ทำการฝึกเอาปีกขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ปีกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ฝึก หมุนตัวเข้าหาแกนลมนะครับ <coughs> ยังแก้ค่อนข้างช้าอยู่นะครับ แก้ค่อนข้างช้าอยู่ เพราะว่านักเรียนไม่มีพื้นฐานในการฝึกร่มมาก่อนนะครับ สลับมือนะครับ สลับมือในการจับ สายต่างๆก็ยัง ช้าอยู่ แต่ว่าเทคนิคก็จะเพิ่มไปตามระดับนะครับ ถุงลมนี่ก็จะแกว่งม้วนไปทุกทางนะครับ หมุนรอบสนาม นักเรียนก็พยายามจะเอาว่าวขึ้นนะ